สวัสดีครับ ผม Maydic ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้หลังสู้ รายการที่เราจะเอาแมตช์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ มาดูกันว่ามี moment ไหนที่น่าสนใจแล้วก็ที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้บ้างนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยจะมาจากงาน Capcom Cup X รอบ Group Stage นะครับ วันแรกนะ ดูกันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะเรื่องแรกครับ การกดเดินหน้าไปปล่อยพลังยังไง ไม่ให้ติดโชริวเคนนะครับ motion การปล่อยพลังเนี่ยคือลงหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาเราเดินหน้าไว้ก่อนเนี่ยมันจะเอาหน้ามารวมกับลงหน้าก็เลยเป็นหน้าลงหน้าเลยได้โชริวเคนออกมานะครับ วิธีแก้เนี่ยคือเราต้องควงปล่อยพลังเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ก็คือเริ่มจากหลัง ลงหน้าแบบนี้นะครับ แทนที่จะแค่ลงหน้าใช่ไหมต้องเป็นเริ่มจากหลังลงหน้านะครับถึงจะได้ปล่อยพลังแทนที่จะเป็นโชริวเคนนะครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้ากดปุ่มต่อยเร็วไปตั้งแต่มันอยู่ที่เฉียงเนี่ยมีโอกาสที่จะติดโชริวเคนเหมือนเดิมนะครับ เวลาเคนใช้ท่าไม้ตายเลเวล1ใส่ดีเจแล้วจะตามไปซ้ำเนี่ยแต่ว่าดีเจเนี่ยลุกขึ้นมาปล่อยพลัง2ที เราจะทำอะไรได้บ้างครับ ระหว่างที่เรากำลัง drive rush อยู่เนี่ยเราสามารถดูว่าดีเจปล่อยพลังหรือเปล่าแล้วก็ react ด้วยการวิ่งโชริวเคนไฟนะครับเพื่อทะลุพลังได้ การใช้ Perfect Parry เพื่อ punish คนที่มีตี้ด้วย Fireball นะครับ อย่างในกรณีของเคนเนี่ยเวลาเรา Perfect Parry ได้เนี่ยจะได้ frame บวก 10 กว่าเฟรมเลยนะครับ เราสามารถ punish ด้วยโจมตีหนักได้เลย หรือจะกดจับเข้ามุมก็ได้นะครับ แต่หัวใจสำคัญก็คือเราจำเป็นที่จะต้องกดโจมตีเผื่อไว้ด้วยหลังจาก parry คืออย่าดูว่ามัน perfect หรือไม่ perfect นะครับ ต้องกดเผื่อไว้เลย แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเรา perfect parry แต่ว่าเขาปล่อย OD มา แล้วเรา perfect parry แค่ลูกแรกใช่ไหมลูกพลังลูกที่2เนี่ยจะโดนตัวเราช้านะครับทำให้เราเสียเฟรมเยอะกว่าปกติ เยอะกว่ากันเฉยๆการ punish ท่าไม้ตายเลเวล2ของดาซิมนะครับท่านี้เป็นท่าที่ punish ยากนิดนึง ถ้าเราไม่ได้ฝึกมาเนี่ยจะ punish ไม่ถูกนะครับ ก็จะได้แบบ punish เบาๆไปแบบนี้ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีวิธี punish ที่ต่างกันออกไปนะครับ ต้องไปหาเอา อย่างในกรณีของจูลี่เนี่ยเราสามารถกด DI ใส่ก่อนได้นะครับ เพื่อให้ลูกพลังเนี่ยมันลงมาต่ำแล้วก็ parry นะแล้วก็ combo อะไรของเราไปนะครับ เนี่ยไม่งั้นก็จะได้การตีคิวแล้วนะครับ การ punish ท่ากระโดดบางท่าด้วย Force Knockdown นะครับ Force Knockdown เนี่ยจะเกิดขึ้นเวลาเรา anti air อีกฝั่งที่กระโดดด้วยท่าพิเศษนะครับ คือไม่ใช่แค่กดกระโดดปกติ อย่างเช่นท่ากระโดดหลอกของ DJ เนี่ย เวลาโดน anti air ก็จะลอยนะครับ หรือว่าท่าลอยตัวของดาซิมก็เหมือนกันนะ มีหลายท่าเหมือนกันนะ วิธี punish ท่า back dash หรือ sway ของ DJ เวลาที่เขาใช้ท่า save on block เสร็จนะครับ อย่างในกรณีนี้ครับ DJ เนี่ย back dash หลังจากที่ใช้นั่งต่อยหนักเสร็จนะครับ Zangief เนี่ยสามารถตามไปซ้ำได้ด้วย overhead นะครับ หรือว่า drive rush ตัดล่าง หรือ drive rush เตะหนักนะครับ สังเกตได้จาก frame meter ด้านล่างนะครับ ถ้าโจมตีก่อน DJ Recovery เสร็จแสดงว่าทันนะครับ เวลา DJ นั่งต่อยกลางแล้ว sway เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเขานั่งต่อยกลางใกล้ๆเนี่ยเราสามารถ SPD เบาได้เลยนะฮะ น่าจะชนะทุก option แต่ส่วนมากน่าจะโดนแบบไกลๆนิดนึง ถ้าคิดว่าเขาจะ sway หนีเฉยๆกดต่อยหนักได้เลยครับ ถ้าคิดว่าเขาจะโจมตีต่อก็ใช้ยืนเตะเบาได้นะครับ ต่อให้เขา sway เฉยๆเราก็ยัง safe จะเห็นว่า-4 เฟรมนะครับ แต่ว่าเขา whiff punish ไม่ทันอยู่แล้ว ในกรณีที่เรารู้สึกว่าเขานั่งต่อยกลางแล้วสเวย์แบบไม่ไกลมากเนี่ยเราสามารถลองเดินหน้า SCD หรือว่าตัดล่างได้นะครับ หรือถ้ามีท่าไม้ตายเลเวล2แล้วไม่อยากเดาเนี่ยสามารถกดได้เลยนะครับแต่ต้องกดเร็วนิดนึงนะ